สวัสดีนะครับ อยู่กับเรานะครับในช่องแม่กำไร Family นะครับ อันนี้ก็พาแม่กำไรมาหา พ่อใหญ่นะครับอันนี้มาลองขึ้นดูนะครับ นี่นะครับกำลังปล่อยแม่กำไรอยู่ด้วยกันกับพ่อใหญ่อยู่นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็กำลังให้พ่อใหญ่สัมผัสดูอยู่นะครับ แกะเอาแกะกันบ่ นะครับ กำลังให้พ่อใหญ่สัมผัสดูอยู่นะครับ
ครับสวัสดีครับ
นะครับ
น้องจับชาย
ช่วงนี้ก็พ่อใหญ่คึกนะครับ พ่อใหญ่คึกอยู่นะครับ
อีอยากกินต้นเกิดอีกเนาะ
<laughs>
โอ้ก็ไอ้สมองของเด้
นี่นะครับ
เอ๊ะอาจจะจื้อ
นี่อยู่ทั้งคุณปู่ทั้งคุณลุงนะครับ นี่นะครับ เอามา
ก็ยังไงเยอะ
อยู่ด้วยกันก่อนนะครับนี่ ให้เขาได้สัมผัสกันก่อนนะครับ อยู่ด้วยกันก่อนนะครับนี่ อันตัวเมียก็หวงกินนะครับให้ตัวผู้กินด้วยนะครับ
แบกวัดไป โอ้ใจโดนเรือจริงเลย
<laughs> คนเฒ่าใจร้อนดิ เดี๋ยวให้
ว่าโดนนาน ว่าลืมว่าหวัง
พ่อใหญ่ก็ถือว่าคึกอยู่นะครับนี่
ลงมา
พ่อใหญ่คึกนะครับ
สวัสดีครับพ่อใหญ่สวัสดีครับ
นี่นะครับ ต้องปล่อยให้อยู่ด้วยกันก่อนนะครับปล่อยให้อยู่ด้วยกันก่อนนะครับ นี่นะครับ ลูกๆก็อยู่ตรงนี้นะครับลูกๆก็ อยู่ด้านข้างนะครับนี่ทางตุปัสสาทางต้นอ้อนะครับ นี่ก็ได้เลิกได้ยามนะครับ
ให้น้อง มันหาวว่าสั่งแม่มันหาวว่า
หาวอยู่ลุง ออกน้ำอยู่เรื่อยๆอยู่ครับ
ครับดีทุกอย่าง
ไอ้ยังทันใด
ครับ
หลอกเดี๋ยวเราไม่ปัก
ต้องมาซ้อมพ่อไหม
นี่นะครับ
เด็กไปนี่นะครับผม
ต้องดูกันไปเรื่อยๆนะครับนี่ เพราะว่าแล้วก็ไม่ได้ทับมา2 ปีแล้วนะครับ2 ปีกว่าแล้วนะครับ นี่ก็เอามาใส่กันใหม่นะครับกับพ่อใหญ่ พ่อใหญ่คึกดีอยู่นะครับ ถือว่าสมบูรณ์ดีนะครับพ่อใหญ่
เนาะคนนั้นมาคู่ไหม
นี่นะครับ <laughs> นี่นะครับ ทางตัวผู้ตัวเมียปล่อยให้เขาอยู่ด้วยกันก่อนนะครับขอเคลียร์กันไปเรื่อยๆนะครับ
มาลุ้นกันนะ
ดูใจกันนะครับนี่ ให้เขาดูใจกันก่อนนะครับ
นั่นอยู่ใช่ป่ะแล้วเราต้องมีก่อน
นี่นะครับให้เขาได้ทักแคร์ดูใจกันก่อนนะครับ
สวัสดีครับแม่กำไร
ฮะ
มาเยือนบ้านแล้วจ้าครับผมเพิ่งมาถึงสักพักนะครับ ได้ทำไมน้อพ่อใหญ่ครับ
นี่นะครับมือแม่กำไรก็สัมผัสดูนะครับ
ผมมาถึงแล้วตอนนี้ ใช่ไหมพ่อใหญ่
นี่นะครับ
ขึ้นโทษตามฝา
โอ้
กแม่ FC นะช่อง
พระเจ้า
ขอบคุณนะครับคุณปริญญานะครับขอบคุณนะครับที่ส่งดาว
นี่นะครับความรักของน้องช้างนะครับถ้าตัวผู้พร้อมตัวเมียก็ต้องพร้อมนะครับ
ครับผมครับผม
เอาเร็วเอาหลาน
สวัสดีพี่องค์ราชบุรีนะครับสวัสดีพี่องค์ราชบุรีนะครับผม
นี่นะครับ
เอาหลานให้พ่อเร็วพ่อเอาหลานให้พ่อหน่อย
ไว้ให้เขาได้คอเคลียร์กันก่อนนะครับ
เอาน้องให้ได้ไหม
เอาหลานให้ลูกหน่อยพ่อ
เอาน้องให้สุพรรษาได้ไหมน้อนะครับผม
นะเห็นรอบนั้นมันบ่เต็มที่
นอนมาเต็มที่รอบนี้
ขอบคุณนะครับเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
อัน แนมเบิงเต็มที่แห้งงวดนี่ เนื้อหนังดำปึดเลยไหม
สุพรรษาเนาะ โอ้สุพรรษาสิได้น้อง
มาเร็วมาเร็วก็ได้มาเลยมาลงมา
แล้วก็
มาเร็วมาเป็นมาเห็นมา
ไม่ทันกันเดียว
หาเลยหาหา
เดี๋ยวให้พ่อใหญ่ยกหัวขึ้นก็เอาละเท่านั้นแหละค่อยบดโส
ครับผม สาวน้อยทักทายคุณแม่จ๋าพี่จ๋าครับผม
แม่ส่งดาวหน่อยแม่ส่งดาวให้กำลังใจหน่อยครับ
เออ เต็มที่เต็มที่เรื่องนี้
ส่งดาวให้กำลังใจหน่อยครับ
ลุ้นกันครับผม
รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
นี่นะครับรักกันแล้วนะครับนี่ ปล่อยให้เขาได้รักกันนะครับ
รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่ แม่กำไรเอ้ย
พ่อใหญ่นี่ลีลามากเลยนะพ่อใหญ่
ไม่ได้ลีลา
<laughs> เล่นตัวธรรมดาเลยนะ
เดี๋ยวก็สิลีลาคักแท้เนาะ ผู้รุ่นก็รุ่นจนใจสิขาดแล้วเพิ่นยังลีลาอยู่เนาะ
ธรรมดา ปุบปับเลยกับมันกับว่าได้แล้วเนาะ
นะครับขอบคุณนะครับคุณสมศักดิ์นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม
นี่นะครับทางโน้นก็ลูกๆยืนให้กำลังใจนะครับ
สวัสดีคุณโสภานะครับสวัสดีทุกท่านเลยครับสวัสดีคุณอัญชลีผิวรักนะครับผม
เดี๋ยวเราชมกัน
ชมเป็นความรู้นะครับเนาะ
ด้านหน้านะครับ นี่นะครับ
ความลึกแล้ว
เมื่อกี้ก็ไม่ได้นะครับขึ้น2 ที 3 ทีก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าสุพรรษาร้องนะครับ
ได้ จะอยาก
นี่นะครับ
แข่งกันนะแต่มันเสียจังหวะ
สุพรรษาร้องนะครับ พอดีสุพรรษาร้องพ่อใหญ่ก็ลงมานะครับ
ภาษาจะทองไงหรอ
นี่นะครับดูเป็นการศึกษานะครับ บางที FC ใหม่ก็ยังไม่ทันเคยเห็นนะครับ FC ใหม่ก็ไม่ทันเคยเห็นนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ
เตอร์เด็กที่เขาจุ้ยไว้วะ
การหวงนะครับ
สูไอ้พวกกี้แคบปลายเจเตอร์ไหน
นี่นะครับต้องปล่อยให้อยู่ด้วยกันก่อนนะครับดูคอเคลียร์เอาใจกันนะครับนี่ ก็เป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่กับแม่กำไรด้วยนะครับ
มาจ้า
นี่นะครับปล่อยให้เขาอยู่ด้วยกันก่อนนะครับ
ฟ้า
พ่อใหญ่บังมิดเลยนะครับนี่
ดีนะนางถ้าว่าหนูนี่แย่เลยนะหนู
นะครับ
ถ้าหนูคงจะตัวใหญ่อยู่นี่ก็เป็นนาง
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ในช่องแม่กำไร Family นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ
ว่านั่งนี่เนาะ